FE ครับ นี่ แอมโบ เนาะไม่เอาหน้าสีให้ FD คันนี้ออกไปจอด มาดูคันนี้ครับ
โอ้โห
สวย
หลักหน่วยครับขึ้นต้น ของเรานี่เองนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
พบกันอีกแล้วครับวันนี้ คลิปนี้เราจะไป meeting กลางคืน
Meeting ครับผม
meeting รถซิ่งตอนกลางคืน เพราะว่ารอบก่อนนะไปตอนเช้า
ไปตอนเช้า
ไปกินเกาเหลา
อร่อยมาก ต้มเลือดหมูที่ไหนนะ
<laughs> อุดร
อุดรชื่อร้านว่า เยาวราช
เยาวราชเกาเหลาเยาวราชเกาเหลาเลือดหมูประมาณนี้แหละจำไว้ค่อยได้
ครับประมาณนี้
เราก็เลยไม่เอาแล้วครับงานเช้าเราไปงานกลางคืนดีกว่า มันจะได้เย็นเนอะไม่ร้อน
ใช่ครับ
เราไปกี่ชั่วโมงครับงานเถอะ
งานที่แล้วไปขับรถไปประมาณชั่วโมงหนึ่งครับจอดรถปุ๊บ
กินข้าวอีก
ไปกินข้าวประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
กลับมาเป็นไงครับ
เกลี้ยง รถหาย
รถงานเลิกครับ เหมือนเดิมครับเราก็มา3 คันวันนี้ผมเอารถผมมาด้วยนะครับเพราะว่าครูบอมมีเด็กมาด้วย
น้องครับน้อง
มีน้องสาวมาด้วยคนหนึ่ง ยาวเลย
น้องสาวเก่งล่ะ
ไม่มีครับไม่มีผมไม่มี แล้วก็กับมอส มา เดี๋ยว รออันอีกคันหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็จะไปกัน
นักเลงจำปา
นักเลงมันจะป่า นักเลงหลายเสมอ ไปครับรอติดตามชม เราไปดูรถใช่ไหมครับ
ไปดูรถเป็นแนวหาแนวทางครับหาแนวทาง
เอา ไปดูรถไปดูรถครับ ไปครับ
สวัสดีพี่น้อง
เรามาชม
รีบถ่ายสักคน
ต้อง
รีบถ่ายนะรีบถ่ายนะ
รีบ ถ่ายก่อนต้องรีบถ่าย ไปเดี๋ยว
ถ้าไม่ถ่ายไป
ดูอีโวก่อนไหมดูอีโวก่อนไหม
ไม่เราไปกินข้าวก่อนไปเรากินข้าวก่อน
อันนี้เครื่องเจนะ FE ครับ นี่ แอมโบ เยอะเยอะ อันนี้เท่าไหร่17เนี่ยคันนี้กัน17กดลงซะอมอ่ะ เปลี่ยนไปใส่17แต่มันก็ใส่
18 นี้ฝึกไปมาไหนมันง่าย
แต่มันก็ใส่ปั๊มใหญ่ไม่ได้เนาะ
เออ
อันนั้นเท่าไหร่อันนั้น17หรือ18อ่ะ
8
18สวยสวย
ลงพอดีดูพอดี
พอดี เนาะไม่เอาน่าซื้อให้ FD คันนี้ออกไปจอดแทนเจ้าเนาะแล้วก็เอารถเจ้ามาจอดอีโวเนี่ย
มันขึ้นไม่ได้
ฮะ
มันขึ้นไม่ได้ครับ
ถอดสเกิร์ตอ๋อ
เหมือนเดิมละเหมือนไปแคมป์อีกแล้วเหมือนไปมะขามแคมป์
ถอดสเกิร์ตออกครับ
ยังจำได้นะไปได้ไหม
เราทำไม
ได้สิรถเอยังมาได้เลย
ทำไมเราไม่ได้ทำไมเราไม่
กรีดวะ
ทำไมเราไม่ได้สติกเกอร์
เอ้า
ไม่ได้ปะ
ต้องขอเหรอ
ใช่
เอ้าค่อยคือบ่ได้อะ
ได้แล้ว
เราให้แล้วบอกว่า เดินไปหาน้องผู้หญิงเขาบอกว่ายังไม่ได้
ฮะ
สติ๊กเกอร์ยังไม่ได้
ป้าเราเดินดู นี่
เดินไล่ดูสักก่อน
อย่าเพิ่งไปกินข้าวนะ
L15 พี่ต้อง
ใครก็ได้
เดี๋ยวเจอ L15 พี่ต้อง
ใครก็ได้
แม็กไลน์นี่สวย แต่มันไม่มีขอ17 5
โอ้ไม่อยากใกล้ตรงนี้เลย ในบัญชีมีอยู่1,000 กว่าบาทไม่อยากใกล้ตรงนี้เลยครับ คือในมัน
ครับ
ไม่อยากเดินใกล้โซนนี้เลยครับ
ทำไมครับ
เพราะดูแพง หมอก็ไม่เอาสไลด์อันเบนซ์มาด้วยไหม
รถยุโรป
นี่ครับโอ้คันนี้เต็ม เวกวิว
FK เราแบบนี้
6 pot มันตัวอะไรมันคือใหญ่ขนาดนี้6 pot คือใหญ่นะ
น่าจะเป็นอะไรนะ แลมโบ้อะไรนะ G อะไรนะ GT อะไรนะ
รุ่นใหญ่รุ่นท็อปมาเลยนะ
ตามเมล่าบอกว่าแม่
ข้างหลังยังแบบ2 pot ใหญ่อะ
มารถเรา FK เราจัดแบบนี้ไหมเบรกจัดไหม FK
โอ้ใส่ AP ก็พอแล้วเอาแต่งตามเงินครับ อีโวคู่เด้
โอ้ EX จอดนู่นครับ
<laughs> เขาเรียก EVO หมด
เทอร์โบก็ไม่มี
จังไหนเขาก็เรียก EVO
มันเหมือนกันอย่างเดียวคือกินน้ำมัน
กินน้ำมัน มังกรทอง
ถ้าเราเข้ามาได้เรามาจอดตรงนี้เนาะ กลางตรงนั้น
นี่เรากลางเลยนะ
ถ้าเราเข้ามาได้นะ โอ้ FK นี้ รถไข่วะ
17ได้นี่เนาะ
เตสเหรอเนาะ
17ครับ
17
ยางดึงอีก ว่าแม่นยางยี่ห้อเดียวกันซะบัดนี้ แม่นอีหลี
แต่รถคันนี้ แน่นอน
โอ้ <laughs> รถคันนี้ต้อง รอสิ้นปีครับ
หมายถึงเที่ยวปีใหม่
ใช่
โอเค
โอ้แก๊งสามดอก ตอนแรกๆนะคือจะได้แห่งเลยสามดอก สปูนแท้
น่าจะนี่ของแท้ ถ้าเป็นเราของเปลี่ยนแน่นอน
อีโวโอ้อีโวแวนได้เห็นตัวจริงแล้วแบบมันเนาะ
อืม
แล้วน้องคนนั้นเห็นตัวจริงหรือยังครับ
น้องไหนครับ ไม่มียังไม่เห็นตัวจริงเลย
น้องคนนั้นเห็นตัวจริงหรือยัง
ไม่รู้
ครับผมตอนนี้ก็ช่วงหัวค่ำแล้ว ไฟเริ่มมืดแล้ว ฟ้าเริ่มมืด ไฟเริ่มเปิด
รางวัลแรกนะครับ
ไปไหนก็เราจะหนีไม่พ้นครับ เรื่องอาหารการกินเราต้องจัด
ขอบคุณ
นี่มาดู
นะครับ
ลูกชิ้นฮอทดอกนะครับปลาหมึก ส้มตำ แหนมคุก เก๊กฮวย เก็บงามาเด้อเก็บงามากินกับตำมะฮุง
เราจะเริ่มจับกันเลยไหมครับ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับ
เป็นอันนี้มากับไผ่เผยมือ
มาคนเดียวครับโสด
มาคนเดียว กูคือเห็นไอ้อย่างอยู่เถอะ
ไอ้จะไปเบานะโอ้ย เด็กกูหายเบิด
พร้อมกันหรือยัง
เม็ดฝนเริ่มเป็นฝอยมาแล้วนะครับ แต่ยังไงกันแน่ เพราะว่าฝั่งนู้นมืดครึ้มมาแล้ว ทันหมดอ้อ ตั้งแต่รู้จักกันมาครับเพิ่งเห็นออกงานด้วยกันก็ครั้งนี้นะครับ
พี่กลุ่มสามดอกเมื่อกี้อะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักหนะครับ
ของรางวัลนะครับพี่
น้องสาวครับ
น้องสาวน้องสาวครูบอม
อายุน้อยกว่าผมเรียกน้องหมดแหละ อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้เด้อจะมาบอกกัน
เมียครูบอมเมียครูบอม
แต่ว่า
ต่อตอนคืน
คนเราหรือเปล่า
รางวัล เครื่องกระจกจากออโต้แบกได้แก่หมายเลข 68 นะครับ อาร์มคาแคร์ มารับรางวัลด้วยครับอาร์มคาแคร์
ตัวนี้ไอ้น่าจะหายากเนี่ยไฟ
นะครับ อ้าวเพิ่งลง
ไฟ pop-up นี่
เฮ้ยเพิ่งลงหรือเปล่า
เตารีด
ได้เลยเห็นไหม
ส่งแต่ว่ามันเป็นไฟ pop-up
ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยสำหรับงานนี้ โอ้โหมากับเบียร์
อยู่ใน TikTok
ปากจังเลยนะครับโอ้โห
ตัวนี้ไม่ แต่ไม่ใช่คันนี้นะ
มากับลูกครับมากับลูก เชิญพี่ออโต้แบกนะครับมอบนี่นะครับ
โด โดป้าย99ป้ายตอง 9 ด้วย
ขอบคุณที่เคลือบกระจกนะครับผม
FE FE
อะไรนะ
8เหรอ
S L
อาร์มคาแคร์นะครับ
FE 5
โอ้โห
S L 5
FL
เออ
ชื่อนี้เก็บนะครับ โอ้โหจดไว้แล้วอาร์มคาแคร์นะครับอยู่ข้างเต็นท์รถ
อันนี้ K ครับราง K
มีบัตรสะสมแต้มมาแจกฟรีนะครับ
เครื่อง K
ที่รถนะครับผมบอใบไม้654นะครับผมดีแม็กนะครับผมเปิดไฟขาวจั๊วไว้อยู่ครับ
เรียนเชิญได้นะครับเพราะว่างานนี้เป็นงานของเพื่อนๆเรานะครับผม
คุณครูพูดถึงคันนี้หน่อยครับ
ก็ไปเจอพี่เขาได้
พูดถึงคันนี้หน่อยครับ เป็นไงคันนี้
อยากได้ครับ
อยากได้อันไหนอยากได้ท่อไอดี
มีบัตรสะสมแต้มให้นะครับ แล้วใครถ้าไปใช้บริการนะครับเจ็บฟรีหนึ่งเป็นไงครับ
อยากได้อะไรอยากได้ท่อไอดีใช่ไหม
เก็บสปอนเซอร์นะครับพูดกี่รอบแล้วเมื่อ
อยากได้ทั้งคันครับ
อ๋ออยากได้ทั้งคัน
กี้
ครับอยากได้ทั้งคันเลย
3 รอบรอบละ100หวานเจี๊ยบ
รถผมมีที่เหมือนเขาอย่างเดียวคือ คอยดีแค่นั้นเองครับ
เอาขอบคุณพี่ออโต้แบกเขาหน่อยครับเอา
อ๋อท่อไอดีเดิม
กล่าวขอบคุณ
เดิม ของเขา
เดิมของเขาเดิมจากโรงงาน
ครับผม
เดิมจากโรงงาน
รู้สึกยังไงกับงานบ้างครับ
อันนี้เป็นรถตู้
เชิญนะครับเชิญครับ
อันนี้เปลี่ยนหน้าใส่หน้ามาเจตตี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่มีความรู้เลย
ผ่านไปแล้วนะครับรางวัล
พี่ก็ไม่รู้แต่ว่าหน้าเหมือนหน้ามาเจตตี้มากเลยนะ
ที่เคลือบกระจกจากออโต้แบกเรา
แต่
เอาอีกต่
พี่ไปสมุยอ่ะเห็นแบบนี้เยอะไปสมุยอ่ะอยู่ใต้แบบนี้เยอะเลย
อเลยไหมครับพี่ออโต้แบกอีกสักชิ้นไหมครับ ของรางวัลบอกเลยว่าเยอะมาก
คอมพิวเตอร์เสียงหน้าไม่ซี่ป่ะ
เขาว่าเป็นแสนเขาว่าเป็นแสนเลยว่าแปลงหน้า
อ่ะ อาจจะเป็นแบบนั้นแหละ
ต่อไป
แต่เป็นรถครอบครัวนี่โอเคเนาะซื้อ
แต่พี่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่า
โอ้โห พี่ออโต้แบกบอกว่าเอาอีก
ตอนผมไปสมุยเนี่ยผมเห็นแบบนี้เยอะมากเลย
แจกอีก เป็นที่เช็ดกระจกจากออโต้แบกนะครับโอ้โหเมื่อกี้เคลือบไปแล้วรอบนี้เป็นที่เช็ดนะครับ
ไปดูกระบะไหมครับ
สามารถใช้ร่วมกันได้
ไปดูกระบะ
ใช้แยกก็ได้
นี่แต่รถตู้คันนี้สวยจริงๆครับ
เพราะว่าประสิทธิภาพดีเหมือนกัน
ข้าง
รอบนี้ใครจะจับรางวัลครับพี่
ในน่าจะเบาะอะไร bucket seat บ่นะ
อืม
น้องแล้วกัน
เขาเรียกอะไรนะเบาะมิกกี้เมาส์
เป็นไงครับให้คน
มิกกี้
ภาษา
สวยจับเลย
เมาส์
บ้านๆเออ
นะครับ หยิบโชว์เลยนะครับเอาเลขอะไรก็ได้จ้ะเดี๋ยวพี่ถือให้ แทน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 
นี่ มาดูคันนี้ครับ
โอ้โห
สวย
หลักหน่วยครับขึ้นต้นด้วยเลข 0 ครับรอบนี้
สวยครับคันนี้สวยเลยห้องเครื่องสวย
ใครมาเร็วคนนั้นได้ไปนะครับ อีกเลขเลยครับอีกเลขเลยอีกเลขเลย
ถัง A เขาคือวางสวยถัง
โอ้โห
A พี่
เลขอะไรครับ ฮะ เลข7นะครับโอ้โห07 07
มันเนาะ เออรถเยอะ
07
อืมโอ้เดี๋ยว โอ้อันนี้ 1.9 นะครับ
พี่สุภโชคสุภเถิดครับสุภโชคสุภเสริฐโอ้โหตากล้องของเรานี่เองนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยขับรถทางไกล ได้รับที่เช็ดกระจกจากที่ออโต้แบกนะครับผม สาขาโลตัสสกลนครนะครับที่
ในการ
ช่วยสนับสนุนงานในครั้ง
อะไรครับ
ชอบครับระบบ
นี้นะในครั้งนี้
ช่วงล่างถุงลม
อ๋อชอบชอบ
ผมชอบ
โอ้โห
อืมชอบถุงลม
ถุงลมครับ
ของติดไม้ติดมือกลับไปนะครับไม่ได้มาตัวเปล่า นี่นะครับ ยืนยิ้ม
เฮ้ยเอ้ย
แข่งเลยนะครับมีแรงถ่ายรูปแล้วมีแรงถ่ายรูปแล้ว เรียกไปถ่ายรูปที่รถได้เลยนะครับโอ้โห ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ฝากอะไรหน่อยไหมครับฝากอะไรหน่อยไหมแนะนำตัว
เดี๋ยวก็เดินดูก็
บอกก็รู้ว่าขับรถอะไรมานะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำกันให้รู้จักอีกรอบ
ประมาณนี้ครับรถในงานเนาะ เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ่ายแบบช่างไม้
แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึง
ถ่ายไปเรื่อย
โอเคครับ
แนะนำตัวก่อนครับ ให้เพื่อนๆเราได้ดูกันหน่อยสร้างความคึกครื้นนิดนึงบางๆ โอ้โหอย่าให้เสียงเข้าไปนะเนี่ยแสบหูเนี่ย เป็นยังไงเป็นยังไง มีคัด ออกมาออกมา อยากพังก็ออกมา อุดหูลูกเล็กเด็กแดงกันด้วยนะ เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าปล่อยฟรีจ้า เอาจ้า สักหน่อยไหมจ้าสักหน่อยไหมจ้า วนหนึ่งรอบนะวนหนึ่งรอบ
เรารถพาไป
วนไม่ครบหนึ่งรอบนี้ไม่ได้นะ
โชว์เอาเบา
วนเลยจ้าวนเลยวนเลย วนให้เพื่อนเราเห็นหน่อยวนทำความรู้จักเพื่อนๆเราหน่อย ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ ก็เราขออนุญาตใช้เสียงแล้วนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วอีกหนึ่งคัน นี่ไอ้นี่ เอาเดี๋ยวม้วน เอายังเอายังมีอีกไหมมีอีกไหม เมื่อกี้มีคันไหนเอา คันนี้รู้สึกติดใจเอาหลายรอบเอาอีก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  โอ้อ้าวโดนยึดที่จอดแล้ว ฮะ FD เอาด้วย FD เอาด้วยFD เราอย่าให้น้อยหน้าออกมาออกมาออกมา ออกมาถ้าพร้อมพังก็ออกมา แน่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  โอ้ นี่มันแบ็ค แบบไหนเนี่ย โอ้ไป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 เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เอาอีกเอาอีกเอาอีก มีอีกไหมจ้ามีอีกไหมจ้า เอาอีกไหมจ้า ทำก็จะรีบเอาก็เอาเลยนะ
อันนี้จากแก๊งไนคิสนะครับ อ่านภาษาอังกฤษออกด้วย ไนดิสเดไนดิสไนดิส
หมดแล้วเหรอจ้าหมดแล้วเหรอจ้า เอามาอีกไหม มาอีกแล้วมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งเอา ต้องเอาหน่อยแล้ว เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า วนหนึ่งรอบ รอบต่อไปเป็น Civic EG 3 ดอสปูนนะจ๊ะ
สงสัยจูนดีเซล้มา
โอ ย จะได้กลับไปเนี่ยหรือจะหลับอยู่ตรงนี้ แซวนะจ๊ะแซวนะจ๊ะ มัน เอาหน่อยจ้ะเอาหน่อยจ้ะ นี่ โอ้มาอีกหนึ่งเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย EG ก็ EG FD ก็ออกมาแล้วไอ้ FD พวกเราส่งออกมา ส่งออกมาเอา EG เขาหน่อยสิ เอาแล้วเอาแล้ว กินควันไม่กลัวกลัวกินครัช เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา เอา เอิญเอาหน่อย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 หน่อยหน่อยหน่อย นี่ มันต้องอย่างนี้
ไปปลาหมึกด้วย
คัดไปแล้วมันจะได้กลับหรือยัง มันจะได้กลับบ้านเก่าไหมเนี่ย เอานะจ๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวหมดรอบนี้เดี๋ยวมีแจกของรางวัลแล้วนะ เบิ้ลในรอบตัดเขาก็ไม่รักเราหรอกคันนี้ เอ้ย ใจมันได้นี่ โอ้ยุโรปก็ส่งตัวแทนมา เอาแล้ว เอาหน่อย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  โอ้ โอ้ สุดจัด โอเคโอเค หมดไอ้นี่ โอ้ยเอาไฮไลท์ไฮไลท์สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะ แล้วเรามาแจกของรางวัลกันนะทีนี้ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะเอา หลับเหรอหลับเหรอ โอ้ยตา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 ย นึกว่าหลับนึกว่าหลับ โอเคจ้าโอเค หอมปากหอมคอนะจ้าหอมปากหอมคอ
อ่ะครับมาก็ไม่คาดคิดคาดฝันนะครับว่าจะได้ของรางวัลกับเขา
ก่อนนะ ใช่จริงๆก่อนก็ได้นะ
ธนากรเจริญชัยก็ได้ที่เช็ดกระจกใช่ไหม ธนากรฝ่ายขันก็ได้พร้อมบัตรกำนันคาแคร์100 บาท นะครับ ว้าววาลิสเราโดนไป2ครับ โอเคครับไปพูดก็ตื่นเต้นพูดก็อึกอักติดติดขัดขัดนะครับไม่เหมือนหลายผีบ้าในช่องเรา โอเคครับขอบคุณงาน ดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็สปอนเซอร์ ที่มอบของรางวัลให้นะครับที่สปอนเซอร์กับงานนี้
เชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวขึ้นไปเลยพี่ ดูทางขึ้นให้พี่เขาหน่อย ไปเลยจ้าไปเลยจ้า โอ้ยจ้าโชว์เลยจ้ากระบะเมืองสกลเราก็มีดีจ้า นี่นี่ แต่ละคันนี่บอกเลยว่า หัว หล่อๆทั้งนั้น มาจ้ามาจ้า ต้องนี่เลย นี่ดูพี่เขายิงถุงลมซะก่อน น้องอยากขึ้นไปยืนไหมจ๊ะ อ๋อไม่เนาะไม่เนาะ หวานเจี๊ยบเลยนะขับรถมาเนี่ย รางวัลมีมาแจกเยอะมากบอกเลยแจกแทบจะไม่หมดอ่ะ นะจ๊ะวนนะจ๊ะ เอา นี่เอารอบนึงรอบเบิร์ดหน่อยเบิร์ดหน่อยเบิร์ดหน่อยเบิร์ดเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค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  แค่นิดนึงนะเพราะว่ามัน ควันนะจ๊ะนิดนึงนะจ๊ะ คันนี้จะออกเหรอ คุณคิดดีแล้วเหรอจะออกอ่ะ คิดดีหรือยัง รางวัลรออยู่นะรางวัลรออยู่ โอเคโอเค นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงนิดนึงเอา โอเค หวานเจี๊ยบ จ้าเคจ้าโอเค โอเค สวยงามขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณพี่ๆกระบะจ้า อ้าว โอเคขอบคุณจ้าอ่ะยังเหรอยังเหรออ่ะให้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง พอนะ เอานะเอานะเอานะ เอา หลบดิเฮ้ยหลบดิเฮ้ยหลบดิเฮ้ย โอเค ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า โอเค หล่อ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  ใครชอบทรงนี้ก็ นี่นะจ๊ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับทุกคนตอนนี้ก็งานเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝนลง เม็ดแล้วก็ เราก็รีบขึ้น รถกันแล้วแล้วเราก็จะไป กินข้าวแล้วก็กลับบ้านกันนะครับ โอเคครับขอบคุณงานดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็สปอนเซอร์ที่สนับสนุนงานนี้นะครับผมก็ได้ของรางวัลมากับมอสกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามนั่นแหละไปบ๊ายบาย